แจ้งข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนมิถุนายน หกสี่ จะมีการโอนวงเงินเข้ามานะครับ ที่บัตร หก รายการด้วยกัน ได้แก่รายการไหนบ้าง แล้วก็เข้าวันไหนบ้าง เราไปชมพร้อมกันเลยครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผม Mainy Channel ครับ คลิปนี้แจ้งรายละเอียดของผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกท่านนะครับ ในเดือนมิถุนายน หกสี่ จะมีรายการโอนเงินเข้ามาที่บัตร หก รายการด้วยกัน ซึ่งได้แก่รายการไหนบ้าง เราไปชมพร้อมกันเลยครับผม อันนี้ก็เป็นสรุปย่อก่อนนะครับ ก่อนจะไปชมรายละเอียดเนาะ ในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน หกสี่ ก็จะมีเงินรูดซื้อสินค้า สองร้อยถึงสามร้อย บาทตามเกณฑ์รายได้นะครับ แล้วก็ก็จะมีวงเงินค่ารถโดยสารสาธารณะ ห้าร้อย บาทนะครับ ค่าส่วนลดซื้อก๊าซหุงต้ม สี่สิบห้า บาทต่อ สาม เดือนด้วยกัน อันนี้คือรายการวันที่ หนึ่ง มิถุนายน หกสี่ นะครับ พอวันที่ สิบแปด มิถุนายน หกสี่ ก็จะมีเงินคืนค่าไฟฟ้าไม่เกิน สองร้อยสามสิบ บาทต่อครัวเรือนครับ แล้วก็เงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนครับผม แล้วก็พิเศษอีกก็คือวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน หกสี่ สำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็เป็นผู้พิการด้วยนะครับ จะมีเงินเบี้ยผู้พิการ สองร้อย บาทโอนเข้ามาที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับผม วงเงิน สองร้อย บาทนี้สามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับ รวมถึงวงเงินวันที่ สิบแปด มิถุนายนด้วยนะครับผม เป็นเงินคืนค่าไฟฟ้าแล้วก็คืนค่าน้ำประปากดออกมาเป็นเงินสดได้ครับ ลองดูรายละเอียดแรกนะครับท่านผู้ชมก็คือวันที่ หนึ่ง มิถุนายน หกสี่ วงเงินชำระค่าสินค้าอุปโภคและก็บริโภค คนละ สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อเดือนนะครับ ตามเกณฑ์รายได้ ซึ่งถ้าหากผู้ที่มีรายได้ต่ำกว่า สามหมื่น บาทต่อปี จะได้รับวงเงินช่วยเหลือ สามร้อย บาทต่อเดือนครับ หากมีรายได้สูงกว่า สามหมื่น บาทต่อปี แต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ก็จะได้รับวงเงิน สองร้อย บาทต่อเดือนครับ ทั้งนี้วงเงินนี้ไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะครับ สามารถกดรูดซื้อสินค้าได้อย่างเดียวครับผม อีกรายการก็คือในวันที่ หนึ่ง มิถุนายนนะครับ ค่ารถโดยสารสาธารณะ ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือนครับผม วงเงินนี้ไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ครับ สามารถรูดบัตรหักค่าใช้จ่าย ทั้งรถเมล์ รถไฟ รถไฟฟ้า และก็บขส.โดยไม่จำกัดจำนวนครั้งครับ สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ลงทะเบียนในเขตกรุงเทพและ หก จังหวัดปริมณฑล ซึ่งได้แก่นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรสา สมุทรปราการนะครับ ขออภัยครับ นครปฐมนะครับ สมุทรสาคร และพระนครศรีอยุธยา จะใช้ได้เฉพาะสำหรับค่ารถเมล์ ขสมก.แล้วก็ค่ารถไฟฟ้าเท่านั้นนะครับผม ในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน หกสี่ ก็ยังมีส่วนลดซื้อก๊าซหุงต้มได้นะครับ จะได้รับ สี่สิบห้า บาทต่อ สาม เดือนนะครับ ส่วนลดนี้ ซึ่งต้องนำไปใช้กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเท่านั้นนะครับผม ท่านผู้ชมครับ พอวันที่ สิบแปด มิถุนายน หกสี่ ก็จะมีเงินคืนค่าไฟฟ้าไม่เกิน สองร้อยสามสิบ บาทต่อเดือน ต่อครัวเรือนครับผม ซึ่งกรณีที่ใช้ไฟไม่เกิน ห้าสิบ หน่วยต่อเดือน ติดต่อกันเป็นระยะเวลา สาม เดือน ให้ใช้สิทธิ์ค่าไฟฟรีตามมาตรการปัจจุบันนะครับ ซึ่งสำหรับผู้ที่ใช้ไฟปกไฟฟ้าปกตินะครับ หากใช้ไฟไม่เกิน ห้าสิบ หน่วยต่อเดือน ก็จะจะใช้ไฟฟรีอยู่แล้วนะครับผม ตามเกณฑ์นี้นะครับ แต่ว่ากรณีที่ใช้ไฟเกิน ห้าสิบ หน่วยต่อเดือน ให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใช้สิทธิ์ตามมาตรการมาตรการนี้นะครับ ในวงเงิน สองร้อยสามสิบ บาท ต่อครัวเรือนต่อเดือนครับ ทั้งนี้ต้องใช้ไฟไม่เกิน สองร้อยสามสิบ บาทต่อเดือนนะครับ หากเกินจะต้องจ่ายเงินเองทั้งหมดนะครับ โดยการ คืนค่าค่าไฟฟ้านี่นะครับ หากไม่เกิน สองร้อยสามสิบ บาทนะครับ เราต้องสำรองจ่ายเงินไปก่อน แล้วก็เงินก็จะคืนมาตามกำหนดวันนี้นะครับ สิบแปด มิถุนายนครับผม อีกรายการก็คือเงินคืนค่าน้ำประปาครับ สำหรับผู้ที่ได้รับลงทะเบียนไว้กับการประปาในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นการประปาส่วนภูมิภาค การประปานครหลวงนะครับผม จะได้รับการช่วยเหลือค่าน้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท ทั้งนี้หากผู้ถือบัตรคนจน ใช้น้ำประปาเกินวงเงิน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนั้น จะต้องเป็นผู้จ่ายค่าน้ำประปาเองทั้งหมดครับ ทั้งนี้นะครับ ทั้งค่าไฟค่าน้ำประปาที่คืนมานี้ อาจจะต้องจ่ายเงินสดไปก่อน แล้วก็จะได้คืนเป็นวงเงินเข้ามาในบัตรคนจนนะครับ วงเงินนี้สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ครับผม ท่านผู้ชมครับ พิเศษอีกครั้งก็คือวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน หกสี่ สำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็เป็นผู้พิการนะครับ จะได้รับเงินช่วยเหลือผู้พิการ สองร้อย บาท ตั้งแต่เดือนตุลาคม หกสาม เป็นต้นไป สืบเนื่องจากครม.มีมติให้เพิ่มเบี้ยความพิการอีก สองร้อย บาท รวมเป็น หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะครับ สำหรับผู้พิการที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป และมีบัตรคนจนนะครับผม วงเงินนี้สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ครับ อันนี้ก็เป็นตารางสรุปเนาะ ก็มีทั้งเงินซื้อสินค้านะครับ เงินค่าโดยสารสาธารณะ ส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม สามรายการนี้ไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะครับ ส่วนผู้พิการนะครับ ค่าน้ำค่าไฟสามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ครับผม ทางนี้ก็คือที่ได้กล่าวไปก็คือเป็นสรุปในเดือนมิถุนายน หกสี่ นะครับ ซึ่งตั้งแต่เดือนกรกฎาคม หกสี่ เป็นต้นไปจนถึงเดือนธันวาคม หกสี่ ก็จะมีเงินเพิ่มเข้ามาพิเศษอีกก็คือเป็นเงินค่ารูดซื้อสินค้าเพิ่มเข้ามาเดือนละ สองร้อย บาทสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกท่านนะครับผม ซึ่งรายละเอียดเราจะมาคุยกันต่อใน อ่า ใน ใน รายเวลาต่อไปนะครับผม โอเค ท่านผู้ชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับสำหรับช่องข่าวของใหม่สงกรานต์ Mainy Channel นะครับผม ลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้กับกับผม Mainy Channel ครับ สวัสดีครับ